บายบายค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อเย็นก็ปั้นไปแล้วนะ พ่อแม่พี่น้องนะ เลโกก็ตำน้ำจุบ ก็ตำผัดผัก แล้วก็ตำทอดหมูนะคะ หรอยไม่หรอยไม่รู้ แต่คนสามโคมก็เหม็ดไปแล้วกับทีมงาน กะพี่ร่วมทุน เจ้านาย ลูกน้อง กะกินเหมือนกันหมด กะกินหมดแล้ว ฝีมือน้องมาย สาวมาย เด็กแดนสตอ เจ้าลำทับ กะนี่กะเดินทางเข้าในตัวเมืองนะคะ พี่อนันต์ก็ไปส่งน้องมายอะค่ะ เอ็นดูน้องมายว่า อยากให้น้องมายไปแต่สวนว่า เอ็นดูว่าอะไรเนี่ย ถึงกะไปส่งน้องมาย น้องมายก็ทำงานบันเทิงต่อ ไม่ใช่ได้หยุดนี่พ่อแม่พี่น้องเออ ต้องทำงาน คนเราเกิดเป็นคนก็ต้องทำงาน ก็ต้องทำงานทุกคน กะนี่ก็ไปทางน้ำตกห้วยโต ไปทางลัด ไปออกทางลาดเก่า ที่การเก้ถนนเส้นหลักอันรถมันมา ก็มาทางนี้ก็แหลงกับพ่อแม่พี่น้องไปพลางๆ ลงเรื่อยๆ ลงทุกวัน เรื่องเอง เรื่องเพื่อนไม่แหลงกัน เรื่องเพื่อนไม่ได้แหลงเลย แหลงเรื่องเอง แหลงเรื่องพี่น้องเอง แหลงเรื่องเอง เรื่องการทำงานของตัวเองนี่พี่น้อง คนเราต้องมีการทำงาน คนเรามีความรู้ ต้องขวนขวายหาประสบการณ์นะ ให้กับตัวเองพี่น้องนะ อย่าอยู่นิ่งเฉย อย่าอยู่เฉยๆ อย่าอยู่ไปวันๆ ทำงานค่ะ คนเราอย่าจน คนเราจนไหรจนได้ จนเงินจนทองจนได้พี่น้อง อย่าจนปัญญาพุทธ เติ้นเชื่อฉัน ถ้าจนปัญญานี่แหละไม่รู้ทำมาหากินกัน นั่งดีดนิ้ว น้ำมูกย้อยแหละหมดสิทธิ์พี่น้องเออ ไม่ได้ทำมาหากินปรือ แต่ถ้าไม่จนปัญญานี่บังมีเกิดขึ้น เติ้นเชื่อ ทำกับข้าวกินหรอย เปิดร้านได้ เสริมสวยเป็น เปิดร้านได้ พี่น้องมีความสามารถในด้านพูด เหมือนน้องมายกะสามารถบังเกิดเป็นที่รักที่ชอบ ทำงานได้หลายด้าน เป็นพิธีกรคลื่นวิทยุ ร้องเพลงก็ได้น้องมาย แต่ว่าเสียงไม่มี พ่อแม่พี่น้องขอเข้ามาว่า น้องมายเออ ร้องเพลงคันหูมั่งตะ อันร้องได้พี่น้องเออ ร้องรอจับไม่ต้องกลัว เสียงหายก่อน เสียงไม่มีแล้ว เพราะว่าไม่ได้หยุดเลย ต้มเสียงแหลงอยู่ ด่าใครไปมั่ง แหลงไปมั่ง เรื่องเองมั่ง ช่วยเหลือคนอื่นมั่ง นาทีระทึกมั่ง ข่าวสารต่างๆ นานา แหลงไม่ใช่มีไมโครโฟนนี่ แหลงอัดเอง แต่ว่าถ้ามีไมโครโฟนเล็กก็ว่าได้ว่า ไม่เจ็บคอแรงนะ แต่นี่แหลงเอง ทำเอง สื่อสารเอง คิดเอง แล้วมันเจ็บหัวมั่งแหละพี่น้องเออ มันเจือนนะ เจือนมันมาแดกแป๊บมั่งแหละพี่น้องเออ ถึงกันนี้ก็มาออกทางนี้แล้ว ทำงานกันแล้วแหละพี่น้อง คนเราทำงานไม่ว่าชนชั้นไหนนะน้องมาย ไม่ว่าคนเราทำงานในมุมไหนนะ ให้คติเตือนใจว่า ไม่ว่าเราทำงานกลางคืน ไม่ว่ารุ่นน้องหรือว่าในตกสภาวะที่ว่า เออ กูติดยา เออ กูทำงานกลางคืน เออ กูเป็นบุคคลที่ไม่ดี อย่าคิดพี่หมอพี่น้อง คนเราย่อมมีดีมีเสียกันได้ รู้ผิดรู้ถูก ทำไม่โละ ทำไม่ในสิ่งที่ดี เชื่อพี่ไหมน้อง พี่เคยมาหมดแล้ว เคยมาตั้งทำทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งดีและรู้ดีรู้ชั่วมาหมด จนมีคำว่าพอนะ ครอบครัวก็ผ่านมาแล้ว บุตรก็มีมาแล้วหนึ่งคน น้องแมนยู น่ารักจุ๊บๆ และรักแม่มายนะครับ ว่าแหลงเพราะ จบอนุบาล 3 แล้วเรียนเก่ง คุณครูรักค่ะ อยู่โรงเรียนชูมณฑาศึกษานะคะ โรงเรียนเอกชนของคุณครูอะไรแล้ว อาจารย์ย้อยชื่ออะไรแล้ว ดำๆ เสื้อดำอะไร คุณครูชูมณฑาเสื้อดำนะคะ ใจดีใจดี คุณครูกะเป็นครูดีเลยนะ ผู้สอนนะ โหลดว่าวจัน แหลงเหมือนจันบัดนี้แหละ คุณแม่มากราบ คุณพ่อกิ่งกราบ คุณย่ากราบ ได้บัดนี้แหลงเพราะกะแหลงเพราะ ตีเอานั้นแหลงไม่เพราะ อันคนเราต้องให้ความเคารพ นี่อยู่ตรงนี้ก็ตรงลาดเก่าในระหว่างกลองพ่อแม่พี่น้องเลย รถมาถึงลัดมาสายนี้ เพราะว่าถ้าลัดเข้าสายนู้น ทางที่น้องมายไปทำข่าวอันทางนั้นมันชำรุดอยู่เลย พ่อแม่พี่น้อง ก็เกิดความเสี่ยง ถึงต้องมาทางนี้ทะเลที่ตอนนี้ ในเมืองบ้านเรา กระบี่บ้านเรา ไม่มีสิ่งไหนแย่ไปเกินความสามารถพี่น้องเอ้ย คนเราต้องทำงาน ต้องคิด ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆ นี่ก็พ่อค้าแม่ขายประชาชนทุกคนต้องดิ้นรน ไม่มีใครเกิดขึ้นมาแล้วก็บังมีเกิดขึ้นมา ว่าเกิดบนกองเงินกองทอง แต่คนเราเกิดมาแล้ว เกิดมาแล้วแล้วทำพรือชาตินี้ว่าให้ตัวเองนั้นมีขึ้นแล้วให้ตัวเองนั้นยืนอยู่พรือ ชาตินี้ชาติเดียวนี่ทำพ่อแม่พี่น้อง ชีวิตคนเราสั้นนี่ตาย ตายมะเร็งมั่ง ตายรถ 10 ล้อมั่ง ตายเพื่อนควันหัวมั่ง กันแหลงเรื่องเพื่อนมา เพื่อนควันหัวนั้น อันนั้นคนบ้านเราไม่ก็ได้ อย่าแหลงเรื่องเพื่อนพี่น้องเอ้ย อย่าแหลง อย่าแหลงเรื่องเพื่อน นี่ก็พระเจ้า พระฉายาลักษณ์จ้า มานักท่องเที่ยวนู่นก็เดินผ่านหมดนะคะ น้องมายก็ให้ชมบรรยากาศสักนิดหนึ่งในเมืองบ้านเรา รถติดมากค่ะ รถติดเพราะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ สถานบันเทิงนานาค่ะ ให้น้องๆ คิดนะคะ เคยติดตามมาสถานบันเทิง อย่าคิดตัวเองติดลบ ตัวเองไม่มีค่า คิดเสียใหม่ค่ะ คนเราอยู่ในมุมที่ไม่ดี เขาสามารถดีได้ค่ะ ด้วยสมองสองมือ คิดขึ้นก่อนนะ ตัวเองมีสิ่งอะไร ตัวเองมีจุดเด่นอะไร เล่นกีตาร์เป็นเล่นเลย โชว์ โชว์เปล่าเลย โชว์ให้ชัดเจน โชว์เลย ลงโซเชียล วางนี้ลงโซเชียลนี่ ทำอะไรลงโซเชียล สื่อสารทางโซเชียล ใช้อินเทอร์เน็ต ไม่ต้องไปโพสต์ว่ารักนะจุบุจุบุ อันไม่มีความหมายพี่น้องเออ ทำพันนี้นี่พี่น้อง ทำให้เขาได้เห็น ให้ได้รู้ว่าเรานี่มีศักยภาพในตัวเรา ถึงดำก็ดำดูดอันนะ พันนั้นเนี่ยพี่น้องนะ ดำก็ดำดี สีไม่ตกเลยดำพี่น้องเรา นี่ผ่านตรงนี้ นาทีระทึกน้องมาย ไอ้ตรงไอ้ทางเข้าโรงฆ่าสัตว์นี่แหละ ใจหายวับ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 ทุกทีพี่น้องเอ้ย ฟังเพลงเบาๆ คิดถึงบ้านเหมือนนาทีระทึกตรงนี้ใจหาย นี่เป็นอุทาหรณ์นี่ เข้าตรงนี้ใจหายทุกที หันมาทางน้องมายแล้วนะ กานี่ก็ถึงตรงนี้แกเข้าตัวเมืองเลยน้องไม้อยู่ซอย 10 15นะคะเต้าต่าง15ก็ได้11ก็ได้12 13เจอน้องไม้ได้ค่ะแล้วพบแล้วตักพี่น้องไม่ต้อง น้องไม้แดนจ้าโตอาโลตักเลยพี่น้องตักกาตัก ไม่ต้องกลัวไม่ยิ่งไม่อยากโจ้ไรกาตักเลยนั่งเลยกินเหล้าเฮฮาจนแก้วกันเลยนี่เล่งเล่งกาวัยรุ่นกาน้องไม้นี่ใจเล่งเด้งนี่ใจคนใจกานี่ใจจุบจิบไม่มีกานี่ใจปันนีนี่กาพี่น้อง กับบรรยากาศก็ป้านไป น้องไม้ก็เจ็บโคไม่แล้วนี่เล่งไม้ไม่โกคงไก่โกนก้าบันนี้น้องไม้ก็บายบายจุ๊บจุ๊บไปก่อนก็แกจะตึงตีธรรมาแล้วนะคะตรงนี้ก็ตึงต่างเก้า number one ก้าต่าง number one เดี๋ยว ก้าต่าง number one เดี๋ยวป้าน number one ตั้งปันต่างลักจางแล้วก้าวมหาราชน้องไม้คอยจบคลิปแล้วกันนะพ่อแม่เล่นะคะ นี่นะคะตะกวยเส้งที่ระยิบระยับระยิบระยับนะคะกระบี่ Amazing ดินแดนไทยแลนด์บ้านเราค่ะ เล่นี่เล่บ้านเรานี่เป็นเล่เบ้เบ้บ้านเกยค่ะไม่เล่ไปเตะต่างชาติตำปลูนี่เล่บ้านเรานี่เตียวบ้านเรานี่บ้านเรามีต่างเปของกินของใจนานาปั้นค่ะ ทำควันก็ทำบ้านเรานี่ไว้จัดควันไม่รู้จัดตรงน้อย จัดบ้านเรานี่ในนวดกระบี่คลินิกอะไรนี่ทันตกรรมเฉพาะทางว่ะ คุณหมอต้องน่ารักอยู่เลียตีนี่ที่ยมพูที่ที่น้องไม้จบ ปล่อยเกี้ยวเลียวกับไปกันยาวๆไปเลย จอบกว้างเพลงไง เพื่อชีวิตน้องไม้ก็กว้างเพลงบางทีกว้างเพลงใต้ดินก็มีก็กว้างเพลงก็กว้างเพลงสไตล์ลูกตุงเพื่อชีวิตคนใต้บ้านเราสไตล์เร่งๆนะน้องไม้จบคนใต้ค่ะจบสเปคผู้ชายก็ยังชอบคนใต้ไอ้ย่าลังกา ไม่ใช่โบไอ้เกยโรนะนี่นะ ก็ชอบคนชัดเจนตรงไปตรงมาค่ะโรงเพลงกับโรงลูกตุงเพื่อชีวิตจัดจัดจ้าโรงได้เป้นี่ให้จ้าตายไหนได้มาเป้จัดได้หมดตบไปตบมาค่ะ ไอ้เก้กันนี่คงรู้นะแต่ต้องมีกูนะพ่อแม่พี่น้องนะ มีอ๋อเสียงมันเป็ดเตดแล้วนี่แต่ว่าไม่รู้โรงปลื้อเพลงไว้เสียงง่ายแล้วเดี๋ยวโจกันอู้กันได้เป้นี่พี่น้อง ปัดความโมโรการกล้าแสดงโวเรามองในบัวพ่อแม่พี่น้องการกล้าแสดงโวเป็นที่เป็น คือแสดงกายภาพในกล้องตัวเองนี่เป็นอันดับหนึ่งเลยคือเราเป็นตัวตนของเราเราแสดงโวอย่าเกินอย่าอายในการแสดงโวไม่มีใครเกินใครอายยุคนี้จะไม่นี่พ่อแม่พี่น้องบังเกิดด้วยความการแสดงโวเปบางคนลงคลิป วันเดียวดังก็มีพ่อแม่พี่น้อง โรงเพลงอาจริงอาจองดินเด่นไตเล่นก็ว่าไปคนเราโจเป้ารำมโนรารำอาอูลาอูโรงเพลงน้องไก่ก็ว่าไปโรงเพลงพวกนั้นเพลงน้อย ก็คือโจในความสามารถการแสดงหรือว่า เครื่องประดิษฐ์ประดับ ทำให้ได้รูปแบบ กะถักวางนี้ก็ได้ กะทำดอกไม้ขายก็ได้ กะพ่อแม่พี่น้องกะทำได้เพ นี่กะสถานบันเทิงนะคะ กำลังกะบรรเลงสำนักงานเทศบาลเมืองกระบี่ น้องมายก็ได้ผ่านไปแล้วนะคะ กะขอบายบายจุ๊บๆ ไปก่อนนะคะ รักนะจุ๊บปกทุกคน กะติดตามน้องมายได้ค่ะ น้องมายก็มีผลงานของตัวเองค่ะ ไม่เตไปจ้างผลงานของเพื่อนทำพรือนี่ จ้างผลงานของเด็กลำตับของน้ำเล็กนามกุลปัทมา ชนะกุลนี่แหละค่ะ ก็ติดตามตัวดำๆ นี่แหละค่ะ ก็มีผลงานอยู่เรื่อยๆ ก็แหลงไปเรื่อยๆ แหลงมานี่คุณ แหลงชัดเจนตรงไปตรงมานี่ พี่เด่นทองไม่รู้แหลงไว้เลย ก็บายบายจุ๊บๆ ไปกันก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ทำงานบันเทิงกันแล้ว อย่าได้หยุดนี่ทำงาน แลไม่รู้มันรวยต่อเลย ต้องหาเช้ากินค่ำ ถ้าว่ารวยก็ไม่รวย ถ้าหยุดก็ไม่มีกินพี่น้องเอ้ย คนเราก็ต้องทำมาหากิน คนเราอย่าอับจน อย่าขี้คร้าน แม่น้องมายสอนอย่าขี้คร้านลูกเออ ทำมานั้นอย่าขี้คร้าน เข้าสายเลือดแล้วนี่ เป็ดมาโบเป็ดมาชนะกุลนี่ไม่ขี้คร้านนั่นสักคน ก็บายบายจุ๊บๆ ไปเลยนะคะ ไม่มีเสียงแล้ว รักนะทุกคน ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ จุ๊บๆ